นี่อันนี้คือผลกูไม่ได้ห่างกันเลยเนี่ย
ไม่ได้ห่างกันนะเนี่ย
สั่งเฮ้ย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 สั่งสายตู้ไปเลยเอาเอามายิงอันนี้เลยแล้วไม่ได้ผลกันเนี่ยโอ้ยไม่ได้ห่างกันนี้ว่าเลยเนาะโอ้ย
วันนี้เราก็อยู่ในช่วงรีวิวก่อนส่งนะคะ ไปดูกันนะคะว่าชุดข้างหลังมีอะไรบ้าง ชุดข้างหลังนี้มีอะไรบ้างคะคุณพี่
ฮะ
ชุดนี้มีอะไรบ้างคะรีวิวก่อนส่งลูกค้า
อ๋อชุดนี้ก็เป็นการทดสอบก่อนส่งก่อนถึงมือลูกค้าชุดนี้ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองสำหรับชุดนี้ชุดนี้ลูกค้าซื้อไปออกงานแล้วก็ฟังในบ้านด้วยกินเลี้ยงกันสันในครอบครัวชุดนี้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร power แปดร้อย ไปเลยหนึ่งแท่นพวกคอร์สไมลอยปลั๊กไฟ mix ชุด rack ได้พร้อมเลยลูกค้าอยากใช้งานแบบง่ายๆนี่เราก็มีชุด rack ให้จัดสายให้เก็บสายให้ mark สายให้ไม่ต้องกลัวว่าลูกค้าจะใช้เป็นเจชบาลนะตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตู้เบสนี่ลูกค้าต้องการแนวตึ๊ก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 นี่ทางบริษัทเราก็ได้นำเป็นตัวเทอร์โบให้เลยได้เบสที่แข็งเหมาะสำหรับการเล่นสดงาน outdoor แน่นอนเสียงกลางลูกค้าอยากแขวนก็มีให้ เอ สิบสอง อันนี้ก็สามารถแขวนได้มีสลักชุดแขวนครบเลยมาสำหรับชุดนี้ครับไปถึงลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลยสำหรับชุดนี้
แล้วฝั่งนี้ล่ะคะคุณพี่ฝั่งนี้คืออะไรครับ
อ๋อ ฝั่งนี้ก็เป็นชุดเล็กลงมาสำหรับลูกค้าที่กำลังเริ่มตั้งต้นอยากมีเครื่องเสียงชุดนี้ครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านชุดนี้เป็นชุดเพื่ออนาคตสำหรับลูกค้าที่ต้องการมีเครื่องเสียงครับแนะนำเลยเอาชุดนี้ไปใช้ก่อนขั้นแรกเพราะว่าหนึ่งอะไรครับเบสเราก็จัดให้เป็นสิบแปดนิ้วไปเลยสำหรับตัวนี้เสียงกลางก็เป็น เอ บี สิบสอง ไปเลยครับกลางสิบสองนิ้วดอกแหลมดอกลำโพงเป็นรุ่นใหญ่ทั้งหมดในอนาคตเราต้องการเพิ่มตู้เบสหนึ่งกลางหนึ่งแบบชุดนี้ก็ได้เลยสำหรับสิบแปดนิ้วจบแน่นอนครับแล้วก็จะมี mix ไปด้วยหนึ่งตัวตัวนี้เป็น power mix สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้เครื่องเสียงใหม่ๆครับผมมันแนะนำเลยชุดนี้ครับ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงบ้าน mix ตัวนี้ก็เป็น power mix มีระบบ Echo Bluetooth อี คิว ในตัวในช่อง mix เลยสำหรับตัวนี้ถือว่าเป็นชุดที่เริ่มต้นการใช้งานได้ดีมากสำหรับตัวนี้ ทำไมเหงื่อแตกไงเทศบาลจ๊ะ พอดีค่ะ
เรามาขอฟังเสียงกันหน่อยนะคะ
ได้ค่ะคนสวยค่ะเอาชุดนี้ก่อนค่ะ
เอาทั้งสองชุดพร้อมกันได้ไหม
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> มาฟังชุดนี้ก่อนครับผม
เอาฮันนี่เอาอย่างเอาบอลูกไผ่น้องคือว่าสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องก็มีแฟนเร็วไปมีแล้วแฟนแล้วมีแฟนเร็วไป เอาไปคนรอสำอายเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าผิวขาวขาวสูงยาวหลาดปาดโถปาดมาเป็นเอาอันซ อนสาวเห็นแต่ยังแต่ละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามว่าเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไป เอาไปคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องเอายังเอาบ่ลูกไผ่น้องคือมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องเอามีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาบ่มักบ่เอาไหมเอาเปล่าผิวขาวๆก็สูงยาวอาดอาดปาดถูปาดมาเป็นตะเหลาละซอนสวัสดีแต่ยังแต่ละอ่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นแต่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเดี๋ยวนี้งามกว่าเรามีแฟนแล้วไปมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีมีเราไปแล้วมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟอะไร
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงทั้งสองชุดชอบกันไหมคะ ถ้าชอบนะคะหรือสนใจนะคะ ชุดนี้ค่ะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท หรือจะเป็นชุดเล็กค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะคะ ติดต่อได้ทางเพจ Facebook บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรืออีกหนึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ Shopee และ Lazada ค่ะสำหรับวันนี้น้องชบาแก้วและเครื่องเสียงทั้งสองชุด ก็ไป ค่ะ